Keep me up all night, one in a million. My lucky strike got me so high and then she got me, but she got me, she got me, she got me.
โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม CorkGreatGameZ นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว shader ใหม่นะครับ ก็จะเป็น shader SSPE Shader เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ สำหรับ shader นี้นะครับก็จะไม่ไม่ lag นะครับ จะลื่น นะครับ ก็สำหรับแสงเงานี้จะลื่นนะฮะแล้วก็สวยด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูพระพระอาทิตย์กับท้องฟ้าก่อนนะครับ ก็สำหรับพระอาทิตย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ท้องฟ้า ก็ถือว่าสวยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแสงท็อตนะครับ แล้วก็ shader นี้นะครับ ใบไม้กับหญ้าก็จะขยับด้วยนะ เวลาเราเดิน นะครับ มันจะขยับนะครับ นี่เป็นแสงท็อตนะครับ จะไม่สวยมากนะ แต่ว่ามันจะมีเงาของต้นไม้ด้วยนะ มันจะเน้นแบบ เน้นเงาด้วย แล้วก็ เน้นอะไรอะ ความไม่แน่ครับ ความสวยของท้องฟ้า แต่ว่าแสงท็อตไม่ค่อยสวย โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูลาวากันบ้างนะครับ ผมว่าค้นหาเอาง่ายกว่า เพราะว่าเวอร์ชันใหม่มันหาหาของยากนะครับ ของมันเยอะ โอเค ลาวาเราจะวางตรงไหนดี โอเคครับ นี่นะครับ แสงลาวา โอเค เดี๋ยวผมไปดูในเหมืองกันบ้าง นี่คือในเหมืองนะครับ จะประมาณนี้สีมันจะออกนุ่มๆนะฮะ มันจะนุ่มๆ แล้วก็สีน้ำจะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ มันจะเหมือนเหมือนทะเล เวลาเราไอ้นี่นะครับ เวลาเราขยับมันก็จะเป็นคลื่น แต่ว่าในน้ำมันจะ มันจะมืดนะฮะ มันจะไม่ใสนะ โอเค ก็สำหรับ shader นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้ลิงก์โหลดเดี๋ยวผมก็จะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ วิธีลงก็ไปดูได้นะฮะสำหรับช่องของแก้วคุงนะ ผมเคยสอนไว้แล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Bring back the summer.